สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ช่วงที่โควิดกำลังระบาดอยู่แบบนี้ หลายๆคนก็คงจะทำงานอยู่ที่บ้าน หรือว่าเรียนอยู่ที่บ้านกันใช่ไหมคะ คลิปนี้ปอยมี ห้า ไอเดีย ใช้เวลาว่างอยู่ที่บ้านให้เป็นประโยชน์มาฝากกันค่ะ อย่างแรกเลยก็คือการออกกำลังกายอยู่ที่บ้านนะคะ
ก่อนหน้านี้ที่เราต้องออกไปทำงานนอกบ้าน เราก็ต้องตื่นแต่เช้าออกไปทำงาน แถมกลับมาก็เย็นแล้วเหนื่อยจากการเดินทาง อาจจะทำให้เราไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายกันนะคะ แต่ช่วงนี้เราทำงานที่บ้าน ประหยัดเวลาในส่วนของการเดินทางไปได้เยอะเลยค่ะ ก็เป็นโอกาสดีที่เราจะแบ่งเวลามาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพของเรานะคะ อาจจะออกช่วงเช้า สามสิบ นาที หรือว่าออกช่วงเย็น สามสิบ นาทีก็ได้ค่ะ เอาตามที่เราสะดวกเลยนะคะ
มาถึงอย่างที่สองก็คือการหารายได้เสริมหาอาชีพเสริม เช่นการขายของออนไลน์ค่ะ
นี่ค่ะ เดี๋ยวนี้ช่องทางในการขายของออนไลน์ก็มีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ ที่ปอยเคยทำก็จะมีขายใน Instagram แล้วก็ขายใน Shopee ค่ะ มาดูที่ Instagram ก่อนนะคะ วิธีเปิดร้านขายก็คือเปิด Account Instagram ขึ้นมานะคะ แล้วก็ลงรูปสินค้าที่เราต้องการจะขายค่ะ ถ้ามีลูกค้าสนใจสินค้าก็จะโอนเงินมาซื้อนะคะ แล้วเราก็แพ็คของส่งให้ลูกค้าได้เลยค่ะ ขายใน Instagram ก็ค่อนข้างง่ายนะคะ ทีนี้มาดูที่ Shopee กันบ้างค่ะ นี่ค่ะ เปิดร้านใน Shopee ก็ไม่ยากนะคะ เปิดใน Account ที่เราซื้อของ Shopee อยู่ได้เลยค่ะ แล้วก็ลงรูปตามขั้นตอนนะคะ ข้อดีของการขายใน Shopee ก็คือ Shopee มีการจัดระบบเอาไว้อย่างดีนะคะ ก็ทำให้ปลอดภัยทั้งผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายค่ะ
ต่อมาอย่างที่สามนะคะ ก็คือการอ่านหนังสือที่มีประโยชน์ เพิ่มความรู้ให้กับตัวเองค่ะ จะเป็นหนังสือเกี่ยวกับการลงทุน หนังสือเกี่ยวกับสุขภาพ หรือว่าหนังสือพัฒนาตัวเองก็ได้นะคะ
สำหรับหนังสือที่ปอยอ่านอยู่ในช่วงนี้ก็จะมี สาม เล่มนี้ค่ะ เล่มแรกจะเป็นหนังสือเกี่ยวกับการลงทุนนะคะ ชื่อว่าเปลี่ยนสันดานสร้างอิสรภาพทางการเงินของคุณกวีชูกิจเกษมค่ะ เล่มนี้ก็จะเกี่ยวกับการลงทุนแบบเน้นคุณค่า เป็นการลงทุนอย่างยั่งยืนนะคะ ถ้าใครสนใจเกี่ยวกับการลงทุนในหุ้นก็ลองไปหาอ่านกันดูค่ะ เล่มนี้ก็ดีนะคะ ต่อมาจะเป็นหนังสือเกี่ยวกับสุขภาพค่ะ เป็นเคล็ดลับความอ่อนเยาว์และสุขภาพดี ส่งตรงจากนายแพทย์ชาวญี่ปุ่นนะคะ ชื่อเรื่องว่าแก่ช้าลงแน่แค่ปล่อยให้ท้องหิวค่ะ เล่มนี้ก็ดีนะคะ ด้านในเป็นรูปการ์ตูนด้วยค่ะ อ่านได้เพลินๆนะคะ แล้วก็เล่มสุดท้าย เป็นหนังสือเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองค่ะ เป็นการจัดระเบียบนะคะ ชื่อเรื่องว่าไดโกะสุดยอดนักจัดระเบียบเสกชีวิตใหม่ให้คุณค่ะ เล่มนี้ก็มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่สนใจในการจัดระเบียบบ้านค่ะ อ่านแล้วก็ช่วยให้ชีวิตมีระเบียบมากขึ้นนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาอ่านกันดูค่ะ
ถัดมาอย่างที่สี่ก็คือการลงเรียนคอร์สออนไลน์ค่ะ เดี๋ยวนี้มีคอร์สออนไลน์ให้เลือกเรียนเยอะมากๆเลยนะคะ
สำหรับคอร์สออนไลน์ที่ปอยเคยทำคลิปแนะนำเอาไว้แล้วก็จะเป็นคอร์สของจุฬา เอ็ม โอ โอ ซี อันนี้นะคะ คอร์สของจุฬาอันนี้เราสามารถลงทะเบียนเรียนได้ฟรีค่ะ มีวิชาให้เลือกเยอะนะคะ แถมถ้าเรียนจบแล้วทำข้อสอบผ่านเราก็สามารถได้ใบประกาศนียบัตรได้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ เราสามารถโหลดใบประกาศนียบัตรแล้วก็ปริ้นออกมาเองได้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของจุฬา เอ็ม โอ โอ ซี ดูนะคะ
แล้วก็สุดท้ายอย่างที่ห้าก็คือการทำงานอดิเรกที่ชอบนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะ บางคนอาจจะชอบปลูกต้นไม้ ชอบเย็บผ้า ก็เลือกทำตามที่ชอบได้เลยนะคะ ในส่วนของปอยจะชอบวาดรูปค่ะ
นี่ค่ะสำหรับรูปทางด้านซ้ายอันนี้เป็นรูปที่ปอยเคยทำคลิปสอนวาดเอาไว้แล้วนะคะ ส่วนรูปด้านขวาอันนี้ปอยเพิ่งวาดเสร็จค่ะ วาดเสร็จแล้วก็เอามาใส่กรอบทำเป็นของตกแต่งบ้านได้ด้วยนะคะ นอกจากจะสนุกแล้วก็ยังเป็นการฝึกสมาธิได้ด้วยค่ะ สำหรับใครที่สนใจวาดภาพแบบนี้ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่ปอยเคยทำเอาไว้ได้นะคะ
ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับ ห้า ไอเดียใช้เวลาว่างตอนอยู่บ้านให้เป็นประโยชน์ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ